ตลาดนัดวอร์แบจ้ะ โอ้ใหญ่มาก บ้านเราไม่เคยมีตลาดนัดใหญ่ๆ ก็ มีร้านอาหารมี ร้านขายของ ภาพวาดด้วย อุ้ย อันนี้อะไร
เออแล้วมีป้าแสงลุง
กระเป๋าผ้า
ป้าแสงลุงแกขายผัก
นี่
แล้วนี่ไงที่บัตรขายเห็ด
ขายเห็ด คนไท ยขายเห็ด เห็ดดอกงามๆมีเห็ดมีสตรอเบอรี่มี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอกันซะนานเลยเนาะ
ม
จ้า
ีลูก
creator มาอีกแล้ว creator เรา
มี ยอจ้ะ
แกงเจ็ด
นั่นแหละ อันนี้เป็นพี่คนไทยจ้ะ คนไทยขยัน เก่ง อันนี้ก็คนไทยเหมือนกันขายผักอุ้ย มีเม็ดถั่ว
ป้าเขาเก็บผักขายพวก
โอ้
คะน้า
ขายผัก อันนี้เป็นคนไทยจ้ะเหมือนตลาดที่ไทยเลยอะ feel ตลาดที่ไทยเลยอะ
ขายไม่แพงเขาขายประจำเลย
<laughs> เออ
นี่เห็นไหมที่เขาปลูก
20 บาทเลย
ผักบุ้งกับ
อ่า
ผักชีขาย มีอะไรก็หยิบได้เลยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ผัก อันนี้ผักหอมผักแป้น
ผักแป้นป้า
มีของขายอันนี้อะไรก็ไม่รู้จ้ะเหมือนเป็นเครื่องเทศสักอย่างน้ำผึ้ง ตอนนี้เราจะมาซื้อ
ห้าสอนซอส
เชอรี่บ้านเรามีแต่ลูกน้อยๆเราก็เลยมาซื้อกับเขานี่จ้ะ
ป้า
ก็ อันนี้ก็เป็นคนไทยจ้ะดูจากตะกร้าพอเห็นตะกร้าเรารู้เลยว่ามา Made in Thailand <laughs> Made in Thailand
เป็นคน ไทย น่ารักจนตะมุตะมิดูสิ
ไปกึ่นเลย
ที่น่ารักเนาะเขาทำเป็นโบ
เอาใส่ดอกไม้เนาะ
เขาดีไซน์สวยๆเนาะ
น่ารัก รู้เลยว่ามาจากบ้านเราจ้ะตะกร้าเก็บเห็ด ตะกร้าเข้าป่าเก็บเห็ดมันสวยอ่ะ สวยอ่ะมันทนมัน นี่ก็ อยู่ในเมืองวอแบร์จ้ะ อันนี้เขาก็มีมาเขามีดอกผักชีลาวขายด้วยจ้ะ ใกล้ฤดูตรงกลางแล้วโอ้ยไปเรื่อยๆบางทีเราก็เกรงใจน่ะ <laughs> เกรงใจที่เราจะไปถ่าย ตรงที่คนเยอะๆตรงนี้มีรูปปั้นจ้ะ มีกระเป๋าเป้ขายด้วยอยากได้กระเป๋าเป้อยู่นะมีรูปปั้นคนโอ้ย <laughs> โป๊นะเนี่ย ไม่ เล่นกีฬากันแต่ไม่ใส่กางเกงเลยอะ
ดอกไม้ก็เยอะนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายปลา ขายปลาแบบว่าที่ย่างเร็วก็มี แบบดิบๆอยู่ก็มี
นานาดอกไม้
ร้านดอกไม้
ชอบดอกเนี้ยมันสวย
อุ้ยเขาทำเนาะเขาไม่แช่น้ำเลยอะ ทนอ๋อเพื่อนบอกว่าดอกไม้อันนี้คือทน มันไม่ต้องแช่นะ
เหมือนดอกกระดาษบ้านเราก็ดอกเนี่ยดอกอะไรเนาะลืมชื่อทนมากเลย
อือหือ อืม อืม ดอกไม้เป็นต้นก็มีเป็นช่อๆซะส่วนใหญ่โอ้ดอกรักเล่ดอเลี่ยน น่ารักจัง โอ้ย อ่างทอง อ่างทองเหลือง ครกบดยา เขาใช้บดของนะ บดของบดยา ตอนนี้กำลังจะเดินออกจากตลาดแล้วจ้ะ ของขายเยอะอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยอยากซื้อดอกซื้อไอ้นี่โลเดียวซื้อ เชอร์รี่โลเดียว อยู่บ้านมาเหลือใจอยู่บ้านมันลูกน้อยเลยซื้อลูกใหญ่กิน <laughs> จากตลาดแล้วทีนี้จะเดินลงไป ที่ทะเลจ้ะ ตรงนี้คนไม่ค่อยเยอะวันนี้มีงานอะไรไม่รู้แหละ มีร้านของร้านค้าเยอะเลย หรือเขามีอย่างนี้ประจำก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนเนาะหน้าร้อนคนมาท่องเที่ยวกันเยอะ เราไม่เคยมาเมืองนี้ เพิ่งมาครั้งแรกจ้ะ เมืองวอร์แบรี เขาปลูกดอกไม้ ตึ๊ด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  จะไปดูที่ลงเรือจ้ะพรุ่งนี้จะลงเรือไปตกปลา ก็เลยมาดูลาดเราไว้ก่อน ว่าที่จอดรถมันจะอยู่ตรงไหน
พี่แดง
อาหารไทย
รู้จักอยู่
ไทยเทคเอาเวโอ้ยรู้จักไปหมดเลยเพื่อนเรา รู้จักทุกคน <laughs> ทุกเมือง เป็นคนอัธยาศัยดี ให้ อันนี้อยู่ในร้าน เหยื่อ รู้ไหมอะไรไส้เดือนไส้เดือนที่เราไปขุด แล้วก็เหยื่อ สำหรับตกปลาจ้ะตกปลาทะเล อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่เราไปตกปลามัคคาริน ได้ฟินแรกกูแฮแม่ อันนี้เป็นเหยื่อ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละบ้านเราอะ <laughs> ภาษาบ้านเราเรียกอะไรก็ไม่รู้แหละ โอ้ อุปกรณ์ตกปลาทุกอย่างจ้ะ เป็นเหยื่อปลอมเป็นแม้แต่เชือกก็มีเชือกมีทุกขนาด <laughs> สำหรับชาวเรือโดยเฉพาะ นี่พี่อ้วนกับพี่เอเน่ก็ มาดู ซื้อมาเยอะแล้วมั้งพี่อ้วน Vi har köpt Vi har köpt มีหลายอย่าง มีหลายอย่างสำหรับตกปลาในทะเล ไอ้หนอนก็มีนะ หนอนก็มีขายแต่ว่าแถวนี้ไม่น่าจะมีหนอนมันสำหรับตกปลาน้อยไง ที่บ้านเรามีขาย ซื้อจนได้ซื้อมาแล้วตั้งเยอะแต่ว่า ก็อยากซื้ออยู่ดี อันนี้ก็คือเขาใส่
Med krok.
ตรงปลายเพื่อให้น้ำหนัก เพื่อถ่วงน้ำหนักให้เบ็ดมันลงไปที่พื้น ทะเล
Det är nog en sån och liknande och så.
อ่ะดูต่อไปอีก
ใครจะกินกบ
อ๋อใช่ปลาช่อนเนาะบ้านเราก็ปลาช่อนไงชอบเหยื่อกบ อันนี้ก็จะเป็นมีดที่ไว้ทำปลา อันนี้ก็เป็นที่ตกปลาสำหรับนั่งดึงอ่ะนั่งในเรือแล้วก็ดึง ลากไป ปลานั่นเป็นตะกินอยู่นะ แพง179
โอ้นึกว่าจะ1,700
<laughs> อันนี้เป็นที่ตกกั้งเป็นเขาเรียกอะไรรอบตกกั้ง พวกสวิงมีทุกขนาด แต่แพงเด้อของบ้านเขา อันนี้เป็นปลาเยอะเป็นปลาที่เนื้ออร่อยมากเนื้อหวาน เนื้อหวานเจ็บพอแล้วพี่อ้วนไป
Där,
อันนี้พี่อ้วนจะดูเสื้อ
och jag frågar om krabbor.
ตัวอันนี้มาดู นี่เจอแล้วเจอเรือที่เราจะไปด้วยพรุ่งนี้เราจะไปเรือลำนี้ วันนี้มาดูลาดเราไว้ก่อนค่ะ ดอกไม้เขาปลูกไว้ริมทะเล
มันก็ประตู
คลิปเปอร์
Jag klarar inte gå mitt båt. Nej, nej.
เราก็ไม่แน่ใจเราถึงซื้อยาแก้เมามาคือลำนี่ จะไปตกปลา มัคคาริน ค่าตั๋วก็แพงอยู่เด้อ <laughs> คนละพัน ตอนแรกแกจองผิดจองลำนี้ลำนี้ไปได้สูงสุด12คน แต่ลำนี้ไปได้เยอะกว่าจ้ะมันมีที่รอบเรือเลยยืนได้รอบลำเรือ แต่อันนี้น่าจะยืนได้แค่ด้านหลังจ้ะ ก็คนที่ไปตกปลาก็จะยืนได้แค่ด้านหลังถ้าไม่ยืนตรงนี้ก็ <laughs> อาจจะกลัวตกอยู่มั้ง เขาไปตกปลาทช ปลาทชปลามัคคารินจะแล้วแต่ว่าเขาจะพา ไปตกปลาอะไร นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ทะเล วอร์แบรี กลับแหละกลับแหละ กลับไปหาพี่อ้วนพี่เอเน่แล้วก็เพื่อนเล็ก อุ๊ยมีปราสาทอะไรด้วยอ่ะ ปราสาทวอร์แบ ทางนู้น เราเดินมาชมวิวกันจักน้อย มันมีอะไรมันเป็นคุกเก่า เขาบอกว่าตรงนั้นคือคุกเก่า โอ้ยอันนี้คืออะไรเลยเนี่ย เหมือนเป็นของทาง แขกเนาะ เป็นเหมือนมัสยิดอะไรประมาณนี้เลย วิวดีดี วิวดีดี มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไร ว้าวมีชายหาดด้วย เด็กน้อยเล่นน้ำ โอ้ ไม่รู้เหมือนกันจะว่าคืออะไรแต่ว่าก็ ลมเย็นดีดี อ๋อเป็นร้านอาหาร <laughs> ร้านอาหารร้านฟิกอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา กลับดีกว่า มีจระเข้สองตัว ตรงนี้เขาแข่งจักรยานกัน เขาไปแข่งจักรยานกันมา หรือเขามาเริ่มแข่งอะไรยังไงก็ไม่รู้แหละ <laughs> ขวาหรือซ้าย ไปไหน ไปกินข้าว มาเช่าแคมปิ้งอยู่จ้ะ มาเช่าหนึ่งคืนได้หลังนี้ เป็นเหมือน รถบ้านมีล้ออยู่ตรงนั้นเขาลากมาเขาลากไปจอดตรงไหนก็ได้ เป็นบ้านที่เคลื่อนที่ได้ กันแล้วกัน โอ้ยโยยโยย บนหลังคา บนหลังคามันเตี้ย ไป
Men det måste gå bädda upp där.
เวียดตั้งแต่
Är det inte bädd?
ที่นอนอยู่ข้างบน <laughs> ที่นอนอยู่ข้างบนถ้าเรามาเช่าแบบนี้เราจะต้องเอาผ้าปูที่นอนมาเองเอาผ้านวมเอาปลอกหมอนมาเองจ้ะ แล้วก็ก่อนออกไปก็ทำความสะอาดบ้านให้เขาด้วยอ๋อเป็น อ๋อทำเป็นเตียงได้โอเค เพราะว่าไม่อยากจะปีนขึ้นข้างบน <laughs> คงจะนอนตรงนี้กันแล้วผ้าปูเราล่ะ มัน våra lakan ส่วน liten lakan Vi har en liten lakan. Vi kan dra ner madrassen. Vi kan vänta.
อ๋อ ก็ใน stugan มันก็จะมีตู้เย็น มีครัว มีอ่างล้างจาน มีเตาให้ มีไมโครเวฟโอ้ดีจัง นึกว่าจะไม่มี แล้วก็มีห้องน้ำจ้ะ มีห้องน้ำในตัว มีที่นั่งเล่นด้านนอก ด้านนอกก็โล่งจ้ะ เหมือนเป็นเกสต์เฮาส์ <laughs> จะเป็นแคมปิ้ง เป็นแคมปิ้งเอา จะมาเช่าที่เอารถบ้านมาจอดก็ได้ คลิปก็จะกระท่อนกระแท่นนิดนึงเด้อจ้ะ <laughs> บางทีก็ลืมถ่าย บางทีนึกอยากถ่ายก็ถ่ายอะไรเงี้ย แล้วก็จะเอามารวมๆกันจ้ะ แต่ รวมๆแล้วก็คือเป็นทริปเดียวกันจ้ะที่ไปเที่ยวไปตกปลานั่นแหละ ก็เลยก่อนที่จะเช็คอินเข้าที่พักได้ก็ต้องรอตั้งบ่าย 3ก็เลยไปเดินเที่ยวกันก่อนจ้ะ ก็เลยได้ภาพรวมๆมาประมาณนี้จ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า